วัดพระธาตุดอยกองข้าว วันนี้เราได้มีโอกาส เดินทางมาแนะนำสถานที่วัดพระธาตุดอยกองข้าว ซึ่งเป็นสถานที่ที่บอกเลยว่าเงียบสงบมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเที่ยวในธรรมชาติที่เงียบสงบและอยู่ไม่ไกลตัวเมือง Chiangrai
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูถ้ำอาจจะเข้าไปไม่ลึกเพราะว่าเรามาถึงก็เกือบจะห้าโมงแล้วนะครับ รู้สึกว่าวัดนี้เงียบสงบมาก
ข้างในถ้ำรู้สึกว่าเงียบสงบมาก เดินเข้าไปจะมีหินย้อย ความเงียบสงบ เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม ข้างในถ้ำจะมีไฟที่วัดติดตั้งไว้เพื่อความสว่างแก่ผู้ที่เข้ามาเที่ยว และเข้ามาชมถ้ำความรู้สึกข้างใน เหมือนเราได้ไปอยู่ที่ที่แห่งหนึ่ง ซึ่งห่างไกลจากความวุ่นวาย ห่างไกลจากเสียงต่างๆ ทำให้จิตใจเราสงบ ทำให้จิตใจเรามีสมาธิ ทำให้เราได้รู้สึกถึงพลังบางอย่าง หลังจากออกจากถ้ำเราก็จะเดินขึ้นไปด้านบนของวัดต่อ ซึ่งส่วนตรงนี้ทางเดินขึ้นจะสูงและชันมาก สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปต้องเตรียมตัวให้พร้อม ร่างกายต้องพร้อม เดินมาประมาณ สิบห้า นาทีเราก็จะถึง ข้างบนสุด ข้างบนสุดจะมีพระพุทธรูป ซึ่งเป็นปางห้ามญาติ เราก็ได้กราบขอพร ข้างบนนี้เราสามารถมองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทั่วเมือง Chiangrai มองเห็นแม่น้ำกก ที่ไหลผ่านตัวเมือง Chiangrai เหมือนสายเลือด ที่คอยหล่อเลี้ยง ผู้คน น้ำกกไม่เคยว่างเว้นจากผู้คนที่มาเที่ยว มาพักผ่อน มาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ กับครอบครัว มาคลายร้อน ปกติแล้วในทุกๆหน้าร้อน เราจะไม่สามารถมองเห็นวิวได้ชัดขนาดนี้ แต่เนื่องจากว่าเรามาตอนที่ฝนตกหนักไปแล้วสองวันก่อน ก็เลยทำให้ฟ้าปลอดโปร่ง ถ้าหากใครเดินทางมาก็แนะนำให้มาตอนหน้าหนาวหรือว่าปลายฝน ด้านบนนี้เรายังมองเห็นสวนสับปะรด สวนยางพารา สวนเกษตรกรต่างๆ ที่หล่อเลี้ยงชาวบ้าน ปลูกขายไปส่งในตัวเมือง ทำให้ผู้คนได้กินได้ใช้ เปรียบเสมือนห่วงโซ่อุปสงค์และอุปทาน ที่คอยหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน หากใครยังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าที่ผจญภัยที่ไม่ไกลจากตัวเมือง และเงียบสงบ วัดพระธาตุดอยกองข้าวเป็นสถานที่หนึ่ง ที่คุณไม่ควรพลาด